ก็กราบสวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ผีสดมาบอก ผีสดมาบอก
ทุกทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้มา
เออ
ติดตามการสร้างศาลาของปู่แก่นเนาะค่ะก็มี
จับทุกคนนี่แหละ
เอฟ ซี สายบุญเพิ่นถวายกระเบื้อง เศษกระเบื้องแตกเข้ามาเพื่อจะสร้างศาลาเนาะค่ะเนาะ
ไก่ที่ที่ ที่บ้านอยู่นี่หมองผีมันมา
ค่ะก็ก็เข้าพรรษาแล้ว เอฟ ซี ท่านใดอยากถวายธูปเทียนน้ำดื่มนะคะ
ได้
ก็ติดต่อมาทางวัดได้หรือบ่ก็
ที่สิบ
สอบถามเบิกทรัพย์ก็ได้เนาะค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
สี่ ไปที่จำเขา
นะคะ ค่ะคลิปนี้เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
มองท้ายคน จำคนรถเขา
Subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย Channel เนาะค่ะเนาะให้นำแน่เนาะค่ะเด้อเนี่ยเพิ่นกำลังยกเสาเนาะค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะฝนสิตกสิลงอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนื่องว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะค่ะแอดก็ได้มาถ่ายทำติดตามปู่มาเป็นปีแล้วเนาะค่ะ เป็นเด็กความฝันปู่นะคะ ผีภูมิที่เจ้าที่อยู่นี่มาบอกเนาะค่ะเนาะกราบนมัสการค่ะปู
อ่าเจริญพร
ค่รับกราบนมัสการ
สา
เจริญพร
ครับปู่คร
ธุเป็นจั่งัไดน้อ
บ
งานท่านดอก
บ่ทันได้ยกมุงเนาะปู่ศาลา
โอ้ยมันยังบ่แล้วรู้ละ
ยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
สร้างก็ทั้งดำไผดำนา
อืม
บ้านเขาไปแล้วมันแบบน้ำท่วมตอนนี้ไปดำอยู่ไหม
อืม
ค่ะ ปู่มีงบในการสร้างบ่ล่ะปู่
เอาเพิ่นงบมันก็บ่มีดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับ
จ้า
ๆผู้ใดมีได้ผู้ใดได้หินได้กระเบื้องได้หยังก็เอามาซอยกัน
อื
อืม
ม
เลข เลขปู่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้
งวดที่แล้วเป็นจั่งใดก็ปู่
งวดที่แรกอ่ะอีนางนี่แหละอีมันตายมาบอกยี่สิบเอ็ด
ครับ
โอ้
มันบอกว่ามันบ่กินมันบอกสิบสองท่านดอก
สิบสอง
อืม
มันบอกสิบสอง
อืมเป๊ะๆมันออกสองหนึ่ง
นะเอ๊ะ ยันจะมึงไหน
อืม
ค่ะ
เมื่อวานนี่ไปเสิร์ชวิญญาณมันทั้งไปบ้านหนองลิง
โอ
เอาเป็นหยังปู่
้ เพิ่นเสีย
มันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทำงานปีนึงนั่นแหละ
อืม
ครับ
ต่ำก้นรถเขา
อืม
ตายคาที่
ไปตำเขา
อืม
ต่ำเขา
โอ้
ต่ำเขาตาย
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่อง
ปู่ได้ไปเชิญวิญญาณมา
อัน เอ่อเขาจะมางานอยู่บ้านคืนหนึ่งใช่บ้านหมองลงมานะ
อืมทางเข้าวัดนี่
หาเขาวัดเนี่ย
โอ
ครับ
คือว่านางปอบไข่เอิ้นว่า
้เสียใจนำเด้ อค่ะ
โอ
อีแก๊ก้
เพิ่นอายุจักปีค่ะปู่
มันเกิดพ.ศ. สองพันยี่สิบห้าอายุก็จะเป็นสี่สิบสอง
สองห้าสองห้าบ่
สี่สิบสอง
สี่สิบ
สิบสองปีแล้ว
ครับปู่
สอง
เนาะมันตาย
อื
โอ้อายุเพิ่นเนาะ
ก็แล้วไม่เกี่ยงทานพี่บ่รู้จักขันตานี่นั่นจนว่าเห็นพระเห็นพระสวดน้องน้องเขาบ่เป็นอิหยัง
ม
ไม้พื้นนั่นล่ะมันมาบอกเลขสิบสอง
โอ้ สิบสอง
อื ม
บอกตัวเดียวเด้
โอ
จ้ะ
้
สิบสอง
แล้วก็บ่ลึงกับเขานะเนาะเขาก็ย้ายมาอยู่
ครับ
โอ้ เพิ่นมาอยู่ใหม่
มาอยู่ใหม่ก็บ่ค่อยลึงกับเขาเจ้าบ่ค่อยคุยกันเห็นเขาเจ้า
นำมาบอกฮอดวัด
มาบอกตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
มันบอกตัวเดียว
งวดนี้ได้ปู่มาไปค่ะ
วันนี้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตอนฝนตกๆน่ะ
ครับ
จ้า
ไปเชิญวิญญาณมัน
โอ้ เชิญวิญญาณ
เชิญวิญญาณมามันหลงไปใส่ไปเข้าความฝันผู้นั้นผู้นี้เขาว่าด้วยนะพระเจ้าก็เลยว่าบอกแล้วก็เจ้าไปบอกพ่อบอกแม่มันบอกกับจันแจ้นในในพันในคนพาก็เลยพาไปแต่เศร้าเด้
ครับ ครับ
ไปไปก็เลยเอามาที่เฮ็ดธาตุใส่หันมองพระเขาเห็นบ่ตั้งเขาอยู่ใก้ล้ๆว่าแล้วฝนก็ตกแด้คันเป็นคือเจ้าว่ามาบอกเลขข่อยนะ
โอ ครับผม ครับ อืม
อันนี้รูปภาพข้าเจ้าก็เอาไว้ทั้งศาลาเดี๋ยววันนี้ข้าเจ้ามาเนี่ยตั้งศาลาวันนี้ก็ตั้งอยู่เมื่อคืนไม่ไปนะ
ครับ
มาบอกเลขอีก
มาบอกเมื่อคืนนี้เหรอครับปู่
เอ้ยไปสดๆนะ
โอ้ เลขเชิญวิญญาณนะ อืม
เจ้าอะนะข้อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าสิตายเด้นางแกบ่ฮู้นะแต่สดๆใหม่ๆข้อยก็ย้านอยู่นั่น
ครับ
แต่ว่าข้อยก็บ่ย้านดอกคันเจ้าบอกเลขข้อยไปบอกเมื่อวานนี่แหละบอกวันเมื่อคืนนี้มาบอกเพิ่นเขียนได้เพิ่นบอกพร้อมเอาปู
เออ เขียนให้เลยเหรอครับปู่
อืม
ไอ้หกสี่สองกับห้าสี่
หกสี่สองกับห้าสี่
มันบ่น่ะมันเขียนให้เลยืนะหกสี่สองกับห้าสี่ปูซั่นนี่ซื้อปูซั่นมันบอกนะห่วยเขาก็สิซื้ออยู่แล้วกันเจ้าบอก
อ ม หลัง โอ้
เจ้าก็บ่สวนหมู่เขามาแบบเขาสิมาบอกปู่ซื่อเขาสิมาบอกกู
ครับ
เขาสิมาอยู่บ่มันมื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่ล่ะเขาสิมาซั่นนี่เพิ่นว่า
โอ
มัน้น่ะมาผู้เดียวแต่ว่ามาเป็นตาย้านอยู่ล่ะ
อ้าว มาเป็นตาย้านเลยเหรอครับปู่
โอ้ยมันเละมันมนหมดแล้วมันต่ำกว่ารถรถนะ
มาหลายแท้
ไปคนละทีมรถหมุนได้เงี้ย
โอ้
ว่าโอ้ยเป็นตาย้านนะมันผู้ขี้ย้านถึงก็ย้านมันเอ้อมันอยู่
มาเป็นตัวเลยเหรอครับปู่
เป็นโตเลยเออหมากับเฮาเนี่ย
กลางคืนนะนะ
หมาบ่เฮาเฮาหอน
โอ
หอน
้
อื
หอนเฮาเฮาหอน
ม ผีเข้ามาเนาะ
แต่สังเกตแต่ก็เตรียมรับอยู่ดอก
เป็นเลขเชิญวิญญาณเนาะ
โอ๊ย
บ่คิดว่าผู้ใดว่านางแก๊กคักๆถึงบ่ปากดอก
อืม
นั่งนั่นก็ไต้เทียนไต้ธูปก็นั่งเบิ่งเอาเวลานี้มันสิมาบ่เฮ็ดเสียบเอาไปแล้ว
ครับ
มาบอกเลข บอก โดยที่บ่ได้ถามมันเลยนะ
อืม
แต่ว่าโอ้ยเลือด
สองห้า บอกครับสองห้าด้วย
น่าจะ
เลือด
พศสอง
เลือดอัน มันก็แล้วคนมันเละเนาะ
อืม
ตามมันก็ให้ว่าเป็นตาเบิ่งพุ่นล่ะบ่ผิดเขาเฮ็ดเขาในหนังในละครจักเม็ด
อืม
อันเดียวกันทั้งว่า
พศนี่สองห้าสองห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อายุสี่สิบสอง
สี่สิบสองปีมันน่ะตาย
อื ม
มันก็บอกถึกอยู่ดอกสิบสองนะ
อืมบัดรอบนี้ผู้ผู้นี้บ่มาบอกหาสี่กับหกสี่สอง
มันน่ะมาบอกจ้อ บอกเขียนให้พร้อมเขียน
เพิ่นมาเขียน
เขียนให้พร้อมเลย
ผู้เดียวกันนี่
อ่านางนี่ล่ะ
อื
เอาบอกให้นะ
ม
โอ้มาเขียนให้พร้อมเลยเหรอครับปู่
บัดนี้ พอดีแล้วไปแล้วอัดแล้วแล้วก็เลยไป
เสียงดังก็
อยู่บนบ้านไทยนะผีไปแค่ให้กับเจ้าไม่เนียกันเป็นบ้านเก่านะคนโตก็ไปอีกก็จะมาหาเตรียมอยู่
อืม
มันไปคันมันเฮ็ดให้ผัวกับเมียเพิ่นได้ห้าปีแล้วล่ะบ่ตายจักเทื่อทรมานเดือนนั้นไปเฮ็ดให้ลูกชายเพิ่นอีกอยู่ซื่อนั่นพอแพ้ยาแล้วปวดเปื่อยโลดผุโพงขึ้น
อืม
เขาก็เลยย้านว่าได้มาทำพิธีไถ่ถอนแล้วบ่อนเก่าเลยไปผู้น้องโตเลยไปทั้งพี่น้องก็จะได้ไปทั้งลูกก็จะได้ไปไปไถ่ไปถอนเราให้แค่โตไป
ครับ
ไปอันนี้มันเป็นตาย้านก่อนนางนี่อีก
โอ้โห
เพราะว่าเป็นผีเก่าผีโบราณ
ครับแต่ว่าผีที่มาหาปู่เพิ่งมาบอกเมื่อคืนนี่แหละครับปู่
ผีสดๆๆมันบอกเมื่อคืนนะ
บอกมามาบอกหรือมาเขียนนะครับปู่
นี่อัน เพิ่งบอกเทิงเขียน
โอ้
แนวมันเละหน้ามันอิหยังมันโอ๊ย
ค่ะอ๋อเป็นแนวทางเด้อค่ะ
บ่จักเลือดบ่ให้ว่า
โอ
เป็นตาย้าน
พี่น้องค่ะ
้ ครับ